ในช่วง 4 เดือนทำทันทีนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของปภ.นะคะที่มีการส่ง Cell Broadcast ในการแจ้งเตือนน้ำท่วมภาคใต้ค่ะปภ.ได้ส่ง Cell Broadcast นะคะในการแจ้งเตือนน้ำท่วมภาคใต้ระดมเครื่องจักรกลและสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่ในการเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัย อุทกภัยในทุกพื้นที่ค่ะ นายชัยรัตน์แก้วเพียรเพ็ญรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระบุว่าฝนที่ตกหนักหลายพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและจากการคาดการณ์สภาพอากาศพบว่าในช่วงวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกมากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีการติดตามและประสานศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตพื้นที่ภาคใต้และพื้นที่ที่ไม่มีสถานการณ์มาสนับสนุนเครื่องจักรกลสาธารณภัยไปช่วยเหลือจังหวัดที่ได้รับผลกระทบซึ่งได้มีการส่งเครื่องจักรกลสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเข้าไปประจำในพื้นที่เสี่ยงภัยล่วงหน้าแล้วค่ะ
พร้อมเน้นย้ำให้จังหวัดเฝ้าระวังและติดตามและตรวจสอบสถานการณ์น้ำในพื้นที่หากพบว่ามีความรุนแรงที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนขอให้แจ้งไปยังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเพื่อแจ้งเตือนภัยผ่านระบบ Cell Broadcast และหอเตือนภัยรวมถึงช่องทางสื่อสารต่างๆให้ประชาชนทราบอย่างทันท่วงทีล่าสุดวันนี้ครับมีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้จำนวน7จังหวัดได้แก่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลและสงขลาประชาชนได้รับผลกระทบ 123,942 ครัวเรือน 359,200 คนโดยประกาศให้พื้นที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยและเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วครับ
นอกจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการประกาศปิดเส้นทางรถไฟระหว่างสถานีช่องเขาถึงร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 775/15 ถึง 776/3 เนื่องจากระดับน้ำท่วมสูงเหนือสันรางพร้อมปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทางจำนวน 6 ขบวนส่วนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดในพื้นที่จังหวัดพัทลุงตรังสตูลและสงขลาได้ประกาศปิดแหล่งศึกษาธรรมชาติประเภทน้ำตกทุกแห่งในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดเป็นการชั่วคราวจนกว่าสภาพอากาศจะเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ